กราบขอสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกันไกลกันไกลแต่บ่ไกลกันพี่น้อง มื้อนี้ข้าพเจ้ามาใน แบบ แปลกๆด่วนๆเนาะ เนื่องจากข้าพเจ้าเองผ่านมานี่ ข้าพเจ้าสิเว้าให้ฟังเนาะผ่านมาข้าพเจ้าบ่เคยคิดที่จะไป reaction ของเพลงของผู้ใดเลยเนาะ ซึ่งมาอยู่มาอยู่มาวันหนึ่งคือเมื่อวานนี้เนาะได้เปิด ใน YouTube เนาะเปิดไปเห็นเพลงหนึ่งพี่น้องสะดุดตา เนาะ ม่วนหลายพี่น้องอยากให้ทุกๆคนใน เอฟ ซี ของข้าพเจ้าหรือติดตามเขาติดตามมาใหม่เนาะได้รับชมเนาะว่าเพลงลาวเพลงนี้นะ มันประทับใจพี่น้องทั้งภาพเอ่ยนักแสดงเอ่ยเสียงนักร้องหน้าตานักร้องดีไปเบิดเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อ่าก่อนจะไปเข้า reaction เนาะให้ทุกคนรบกวนนิดนึงเนาะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เนาะให้ข้าพเจ้านิดหนึ่งเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป แจ็คสันโอเคกดกันแล้วเนาะ ใน reaction มื้อนี้หั่นครับจะจะเอาเพลงเพลงหนึ่งของน้องเท่จำปาสักเนาะซึ่งหากอ่าเอาลง YouTube ในประมาณวันที่แปดเนาะที่แปดเนี่ยณปัจจุบันนี้ก็ อ่า ยอดวิวก็ประมาณ หกหมื่นแปดพัน เนาะ หกหมื่นแปดพัน กว่านี่แหละ อ่าคนแต่งก็สิเป็นอ่าชื่อจ๋องเนาะ อ่าถือว่าเก่งหลายคนแต่งนี่เก่งหลายแต่เท่จำปาสักนี่ก็เสียงดีพี่น้องหน้าตาก็ดีเลยครับเจ้าก็ติดตามน้องมาตลอดเนาะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยเท่จำปาสักมาถึงทางพี่น้องข้าพเจ้ามักหลายม่วน อ่าการถ่ายทำอย่างต่างๆช็อตต่างๆงามพี่น้องซึ่งเป็น อ่าวัฒนธรรมลาวโบราณแหละเนาะเพลงนี้ได้ชื่อออกมาเอ่อใครเคยเบิ่งหมอลำเรื่องตะกี้เนาะ จะฮู้นั่นก็คือเพลงโนราเนาะชื่อเพลงนี้โอเคไปชมกันเลย เสียงเบสม่วนได้พี่น้องขึ้นต้นแล้วม่วน ม่วนหลายพี่น้องม่วนหลาย
เคยเป็นตำนานกล่าวขานเป็นเรื่องสืบมา
นักแสดง หน้าตาดีพี่น้องทั้งชายทั้งหญิง หน้าตาดี
เรื่องเล่านางมโนลา
ถือว่างามเลยแหละ
นางฟ้าแห่งดาวดึง เนื้อเรื่องกล่าวไว้ ว่าในกาลครั้งหนึ่ง สีทนนั้นคิดถึงแต่นางโนลาจนสุด
โอ้ม่วนหลาย โอ้
หัวใจ
ว้าว
ต่อจะให้ไกลอยู่คนละขอบฟ้าแต่ใจดวงนี้ยังคงโหยหาแต่เพียงแม่โนลา คนที่เป นหวานใจ ต่อให้ต้องพลิกแผ่นดินก็จะไปหา อยู่สูงเสียดฟ้าก็จะตามไป
งามพี่น้อง
ด้วยฮักและศรัทธาแม่นางโนลาก็สิ่งใด สี่ห้องหัวใจ มีให้เพียงโนลา และหนึ่งคำว่าฮักที่คงฮักเพียงเจ้าคนเดียวเสมอมา
งามหลายพี่น้องงามหลาย
กาลเวลาอาจเปลี่ยนผัน แต่ใจนี้ยังผูกพัน ยังคงฮัก ยังคงซึ้ง ยังคงฝัน หนึ่งนั้นคือโนลา
ยอด ม่วนม่วน
ต่อให้ขอบฟ้าจะอยู่แสนไกล ด้วยคำว่าฮักอยู่เหนือเกินสิ่งใด ขอเพียงโนลาหันมาสบตา จากไกลก็คือไกล สุดแผ่นพระสุธาจวบจนดวงดาวเส้นทางยืดยาวก็จะตามไปหมื่นพันภูเขาที่กันทางไว้บ่อาจห้ามใจต่อจะให้ไกลอยู่คนละขอบฟ้า แต่ใจดวงนี้ยังคงโหยหา แต่เพียงแม่โนลา คนที่เป็นหวานใจ ต่อให้ต้องพลิกแผ่นดินก็จะไปหา อยู่สูงเสียดฟ้าก็จะตามไป ด้วยฮักและศรัทธาแม่นางโนลาก็สิ่งใด สี่ห้องหัวใจ มีให้เพียงโนลา
โอเค เป็นอะไรกันบ้างพี่น้อง
และหนึ่งคำว่าฮัก
ข้าพเจ้าว่าม่วนหลายเพลงนี้อยากให้ทุกๆท่านได้มาชมเนาะว่าเพลงลาวเพลงนี้ของ
ที่คงฮักเพียงเจ้าคนเดียวเสมอมา
นักร้องลาวเนาะ New Generation ใหม่
กาลเวลา
ของลาว
อาจเปลี่ยนผันแต่ใจนี้
ฮ้องได้ดีพี่น้อง โดยเฉพาะคอมเมนต์ต่างๆจากต่างประเทศนี่ข้าพเจ้าจะเอาขึ้นให้เบิ่งได้ว่าแต่ละประเทศเขาคอมเมนต์กันได้เนาะ
ยังผูกพัน ยังคงฮักยังคงซึ้ง ยังคงฝั
สุดยอดเพลงนี้เพลงนี้พี่น้อง
น สี่ห้องหัวใจมีให้เพียงโนลา และหนึ่งคำว่าฮักที่คงฮักเพียงเจ้าคนเดียวเสมอมา กาลเวลา อาจเปลี่ยนผัน แต่ใจนี้ ยังผูกพัน ยังคงฮัก ยังคงซึ้ง ยังคงฝัน คนหนึ่งนั้นคือโนลา